สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ แปด พฤษภาคม พระธรรม สอง พงศ์กษัตริย์บทที่ สี่ ห้า หก และพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สามสิบหก ถึง ห้าสิบสาม ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม สอง พงศ์กษัตริย์บทที่ สี่ เอลิชากับน้ำมันของหญิงม่ายภรรยาของคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะร้องทุกข์ต่อเอลิชาว่าผู้รับใช้ของท่านคือสามีของดิฉันเสียชีวิตแล้ว แล้วท่านทราบอยู่แล้วว่าผู้รับใช้ของท่านเกรงกลัวพระยาเวห์แต่เจ้าหนี้ได้มาเพื่อจะเอาลูกสองคนของดิฉันไปเป็นทาสเขา แล้วเอลิชาตอบนางว่าบอกเราสิจะให้เราทำอะไร เธอมีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง นางตอบว่าสาวใช้ของท่านไม่มีอะไรในบ้านนอกจากน้ำมันขวดหนึ่ง แล้วท่านกล่าวว่าเธอจงไปนอกบ้านขอยืมภาชนะเปล่าจากเพื่อนบ้านทุกคนอย่าเอามาน้อย แล้วจงเข้าไปบ้านปิดประตูขังตัวเองและลูกชายไว้เทน้ำมันใส่ภาชนะเหล่านี้ทั้งหมดเมื่อใบหนึ่งหนึ่งเต็มแล้วก็ตั้งไว้ต่างหากแล้วนางก็ไปจากท่านปิดประตูขังตัวเองกับบุตรของนางไว้ส่งบุตรส่งภาชนะให้นางนางก็เทน้ำมันเมื่อภาชนะเต็มหมดแล้วนางจึงบอกบุตรว่าเอาภาชนะอีกใบหนึ่งมาให้แม่แต่เขาตอบนางว่าไม่มีแล้วแล้วน้ำมันก็หยุดไหลนางก็ไปเรียนให้คนของพระเจ้าทราบและท่านบอกว่าจงไปขายน้ำมันและเอาเงินชำระหนี้ของเธอส่วนที่เหลือนั้นเธอกับลูกๆจงใช้เลี้ยงชีวิตเอลิชาชุบชีวิตลูกของหญิงชาวชูเนมวันหนึ่งเอลิชาผ่านไปยังเมืองชูเนมที่ซึ่งหญิงมั่งมีคนหนึ่งอาศัยอยู่และนางได้ชวนท่านรับประทานอาหารฉะนั้นเมื่อท่านผ่านไปทางนั้นเมื่อไหร่ท่านก็แวะไปรับประทานอาหารที่นั่นและนางบอกสามีของนางว่าดูสิดิฉันเห็นว่าชายคนนี้เดินผ่านบ้านเราบ่อยๆนั่นเป็นคนบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอให้เราทำห้องเล็กๆไว้บนดาดฟ้าสำหรับท่านวางเตียงนอนโต๊ะเก้าอี้และตะเกียงไว้ให้ท่านเพื่อว่าเมื่อท่านมาหาเราท่านจะได้พักในห้องนั้นวันหนึ่งท่านมาที่นั่นแวะไปที่ห้องนั้นและนอนอยู่ที่นั่นท่านจึงบอกเกหาซีคนใช้ของท่านว่าไปเรียกหญิงชาวชูเนมคนนี้มาเมื่อเขาเรียกนางนางก็มายืนต่อหน้าท่านท่านจึงบอกเกหาซีว่าจงบอกนางว่าดูสิเธอลำบากมากมายอย่างนี้เพื่อเราจะให้เราทำอะไรเพื่อเธอบ้างมีอะไรให้ทูลพระราชาเพื่อเธอหรือไม่หรือจะให้พูดอะไรกับผู้บัญชาการกองทัพนางตอบว่าดิฉันอยู่ในหมู่พี่น้องของดิฉันค่ะและท่านกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นจะให้ทำอะไรเพื่อนางเกหาซีตอบว่าแท้จริงนางไม่มีบุตรชายและสามีของนางก็แก่แล้วท่านจึงบอกว่าไปเรียกนางมาและเมื่อเขาไปเรียกนางนางก็มายืนอยู่ที่ประตูและท่านกล่าวว่าเมื่อถึงเวลานี้ในปีหน้าเธอจะได้อุ้มบุตรชายคนหนึ่งและนางตอบว่าคนของพระเจ้าเจ้านายของดิฉันอย่าหลอกสาวใช้ของท่านเลยแต่หญิงนั้นก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งเมื่อถึงเวลานั้นในปีต่อมาตามที่เอลิชาบอกนางเมื่อเด็กนั้นโตขึ้นวันหนึ่งเขาออกไปหาบิดาของเขาในหมู่คนเกี่ยวข้าวเขาบอกบิดาว่าโอ้ยหัวของฉันหัวของฉันบิดาจึงสั่งคนใช้ว่าอุ้มเขาไปหาแม่เมื่อคนใช้อุ้มเขามาหามารดาเด็กนั้นก็อยู่บนตักมารดาจนเที่ยงวันแล้วก็สิ้นชีวิตนางจึงอุ้มเขาขึ้นไปวางไว้บนห้องของคนของพระเจ้าและปิดประตูเสียแล้วไปข้างนอกนางก็ไปเรียกสามีของนางกล่าวว่าขอส่งคนใช้คนหนึ่งกับลาตัวหนึ่งมาให้ฉันเพื่อฉันจะรีบไปหาคนของพระเจ้าและกลับมาอีกและเขาถามว่าวันนี้จะไปหาท่านทำไมทำไมมันไม่ใช่วันต้นเดือนหรือวันสะบาโต นางตอบว่าไม่เป็นไร แล้วนางก็ผูกอานลาและสั่งคนใช้ว่าจงเร่งลาไปเร็วๆอย่าชะลอฝีเท้านอกจากฉันสั่งแล้วนางก็ออกเดินทางและมาถึงคนของพระเจ้าที่ภูเขาคาเมลเมื่อคนของพระเจ้าเห็นนางมาท่านก็พูดกับเคฮาซีคนใช้ของท่านว่าดูแน่หญิงชาวชูเนมมาข้างโน้นจงรีบไปรับนางและถามนางว่าเธอสบายดีหรือสามีของเธอสบายดีหรือเด็กสบายดีหรือนางตอบว่าสบายดีค่ะเมื่อนางมาพบคนของพระเจ้าที่ภูเขาแล้วนางก็เข้าไปกอดเท้าของท่านเกฮาซีจึงเข้ามาจะจับนางออกไปแต่คนของพระเจ้ากล่าวว่าปล่อยนางเถอะเพราะนางมีความทุกข์อระทมขมขื่นและพระยาเวห์ทรงปิดเรื่องนี้ไว้จากเราไม่ทรงแจ้งให้เราทราบแล้วนางจึงเรียนว่าดิฉันขอลูกจากเจ้านายของดิฉันหรือดิฉันไม่ได้เรียนหรือว่าอย่าหลอกดิฉันเลยท่านจึงสั่งเกฮาซีว่าคาดเอวของเจ้าแล้วถือไม้เท้าของเราไว้ในมือของเจ้าและไปเถอะถ้าเจ้าพบใครอย่าทักทายเขาถ้าใครทักทายเจ้าก็อย่าตอบจงวางไม้เท้าของเราบนหน้าของเด็กนั้นแล้วมารดาของเด็กนั้นเรียนว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่และตัวท่านเองมีชีวิตอยู่แน่ฉันใดดิฉันจะไม่ไปจากท่านฉันนั้นดังนั้นท่านจึงลุกขึ้นตามนางไปเกฮาซีล่วงหน้าไปก่อนและวางไม้เท้าบนหน้าของเด็กนั้นแต่ไม่มีเสียงหรืออาการบ่งบอกว่ามีชีวิตจึงกลับมาพบท่านและเรียนท่านว่าเด็กนั้นยังไม่ตื่นเมื่อเอลิชาเข้าบ้านท่านเห็นเด็กนอนตายอยู่บนที่นอนของท่านท่านจึงเข้าไปข้างในปิดประตูอยู่กับเด็กสองต่อสองและอธิษฐานต่อพระยาเวห์และท่านก็ขึ้นไปนอนทับเด็กให้ปากทับปากตาทับตามือทับมือเมื่อท่านเหยียดตัวของท่านบนเขาเนื้อตัวของเด็กนั้นก็อุ่นขึ้นมาท่านก็เดินไปมาในบ้านครั้งหนึ่งแล้วขึ้นไปเหยียดตัวของท่านบนเขาอีกเด็กนั้นจามเจ็ดครั้งและเด็กนั้นก็ลืมตาของตนแล้วท่านก็เรียกเกฮาซีมาสั่งว่าไปเรียกหญิงชาวชูเนมคนนี้มาเขาจึงไปเรียกเรียกนางและเมื่อนางมาถึงท่านแล้วท่านกล่าวว่าจงอุ้มลูกของเธอขึ้นเถิดนางจึงเข้ามาทรุดตัวลงที่เท้าของท่านกราบลงถึงดินและนางก็อุ้มบุตรของนางขึ้นและออกไปข้างนอกเอลิชาชำระหม้อต้มอาหารให้บริสุทธิ์เมื่อเอลิชากลับมาที่กินการแผ่นดินเกิดกันดารอาหารและเมื่อผู้ผู้เผยพระวจนะนั่งอยู่ต่อหน้าท่านท่านก็บอกคนใช้ของท่านว่าจงตั้งหม้อใบใหญ่ใบจงตั้งหม้อใบใหญ่และต้มอาหารให้พวกผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งออกไปเก็บผักที่ทุ่งนาและพบไม้เถาป่าเถาหนึ่งเขาเด็ดน้ำเต้าป่าจากเถานั้นจนเต็มตักและกลับมาหั่นใส่ในหม้ออาหารโดยไม่ทราบว่าเป็นผลอะไรแล้วพวกเขาก็ตักออกให้คนเหล่านั้นกินขณะที่กำลังกินอาหารอยู่นั้นเขาร้องว่าโอ้คนของพระเจ้ามีความตายอยู่ในหม้อนั้นและเขาก็กินกันต่อไปไม่ได้ท่านจึงสั่งว่าจงเอาแป้งมาและท่านก็ใส่แป้งลงไปในหม้อและบอกว่าจงตักออกให้คนเหล่านั้นกินและไม่มีอันตรายอยู่ในหม้อนั้นเอลิชาเลี้ยงคนร้อยคนมีชายคนหนึ่งมาจากบาอัลชาลิชาเขานำของมาให้คนของพระเจ้ามีขนมปังเป็นพืชผลแรกคือขนมบาเล่ยี่สิบก้อนและรวงข้าวใหม่ใส่กระสอบของเขามาและเอลิชากล่าวว่าจงให้คนเหล่านั้นกินแต่คนใช้ของท่านตอบว่าท่านจะตั้งอาหารเพียงเท่านี้ให้คนหนึ่งร้อยคนกินได้อย่างไรท่านจึงสั่งซ้ำว่าจงให้คนเหล่านั้นกินเถิดเพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเขาทั้งหลายจะกินและยังเหลืออีกเขาจึงตั้งอาหารไว้ต่อหน้าเขาทั้งหลายพวกเขาได้กินและยังเหลืออยู่จริงตามพระวจนะของพระยาเวห์สองพงศ์กษัตริย์บทที่ห้าการรักษานาอามานให้หายจากโรคเรื้อนนาอามานผู้บัญชาการกองทัพของพระราชาแห่งซีเรียเป็นคนสำคัญมากของพระราชาเป็นคนมีเกียรติเพราะว่าพระยาเวห์ประทานชัยชนะแก่ซีเรียโดยท่านนี้ท่านเป็นนักรบกล้าหาญด้วยแต่ท่านเป็นโรคเรื้อนกองโจมตี คนซีเรียได้ออกไปและได้จับหญิงคนหนึ่งจากแผ่นดินอิสราเอลและเธอมารับใช้ภรรยาของนาอามานเธอได้เรียนนายผู้หญิงของเธอว่าเพียงแค่นายผู้ชายไปอยู่กับผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในสมาเรียแล้วท่านจะได้รักษาโรคเรื้อนของเจ้านายให้เสียแล้วท่านจะรักษาโรคเรื้อนของเจ้านายเสียให้หายนาอามานจึงไปทูลเจ้านายของท่านว่าสาวใช้จากแผ่นดินอิสราเอลพูดว่าอย่างนั้นพระราชาแห่งซีเรียตรัสว่าจงไปเถิดเราจะส่งสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลและท่านก็นำเงินสิบตะลันทองคำ หกพัน เชเคลและเสื้อเที่ยวงานสิบชุดไปด้วยและท่านก็นำสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลมีใจความว่าเมื่อสารนี้มาถึงท่านขอให้ท่านทราบด้วยว่าเราส่งนาอามานข้าราชการของเรามายังท่านเพื่อให้ท่านรักษาเขาให้หายจากโรคเรื้อนเมื่อพระราชาอิสราเอลอ่านสารนั้นแล้วก็ฉีกฉลองพระองค์ตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าซึ่งจะให้ตายและให้มีชีวิตหรือชายคนนี้ส่งสารมาให้เรารักษาคนหนึ่งให้หายจากโรคเรื้อนดูสิว่าเขาหาเรื่องทะเลาะกับเราอย่างไรแต่เมื่อเอลิชาคนของพระเจ้าได้ยินว่าพระราชาแห่งอิสราเอลฉีกฉลองพระองค์จึงใช้คนไปทูลพระราชาว่าทำไมฝ่าพระบาทจึงฉีกฉลองพระองค์ให้เขามาหาข้าพระบาทเถิดแล้วเขาจะรู้ว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งในอิสราเอลนาอามานจึงมาพร้อมกับบรรดาม้าและรถรบของท่านมาหยุดอยู่หน้าประตูบ้านของเอลิชาเอลิชาก็ส่งผู้สื่อสารมาเรียนท่านว่าจงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้งแล้วเนื้อของท่านจะกลับคืนอย่างเดิมและท่านจะสะอาดแต่นาอามานโกรธและไปเสียบ่นว่าดูสิข้าคิดว่าเขาจะออกมาหาข้าแน่ๆและมายืนอยู่และออกพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเขาและโบกมือเหนือที่นั่นให้โรคเรื้อนหายอาบานาและฟาร์บาแม่น้ำแห่งดามัสกัสไม่ดีกว่าบรรดาลำธารแห่งอิสราเอลหรือบรรดาลำน้ำแห่งอิสราเอลหรือข้าจะชำระตัวในแม่น้ำเหล่านั้นและจะสะอาดไม่ได้หรือท่านจึงหันไปท่านจึงหันหลังไปเสียด้วยความเดือดแต่พวกข้าราชการของท่านเข้ามาใกล้และทัดทานท่านว่าบิดาของข้าพเจ้าถ้าผู้เผยพระวจนะจะสั่งให้ท่านทำสิ่งใหญ่อย่างหนึ่งท่านจะไม่ทำหรือถ้าเช่นนั้นเมื่อผู้เผยพระวจนะสั่งท่านว่าจงไปล้างและสะอาดเถิดท่านยิ่งควรจะทำสักเท่าไหร่ท่านจึงลงไปจุ่มตัวเจ็ดครั้งในแม่น้ำจอร์แดนตามถ้อยคำของคนของพระเจ้าและเนื้อของท่านก็กลับคืนเป็นอย่างเนื้อของเด็กเล็กและท่านก็สะอาดและท่านก็กลับมาหาคนของพระเจ้าทั้งตัวท่านและพรรคพวกของท่านและท่านมายืนอยู่ต่อหน้าเอลิชาและกล่าวว่าดูสิข้าพเจ้ารู้แล้วว่าไม่มีพระอื่นใดไม่ว่าที่ไหนในโลกนอกจากในอิสราเอลเพราะฉะนั้นบัดนี้โปรดรับของกำนัลจากผู้รับใช้ของท่านเถิดแต่เอลิชาตอบว่าพระยาเวห์ซึ่งเราปรนนิบัติทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดเราจะไม่รับอะไรเลยฉันนั้นและท่านก็ได้คะยั้นคะยอให้รับไว้แต่เอลิชาปฏิเสธนาอามานจึงกล่าวว่าหากท่านไม่รับก็โปรดให้ดินที่ล่อสองตัวจะบรรทุกได้แก่ผู้รับใช้ของท่านเถิดเพราะตั้งแต่นี้ไปผู้รับใช้ของท่านจะไม่ถวายบูชาเผาทั้งตัวหรือเครื่องสัตวบูชาแด่พระอื่นแต่จะถวายแด่พระยาเวห์เท่านั้นในเรื่องนี้ขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยผู้รับใช้ของท่านคือเมื่อพระราชาเจ้านายของข้าพเจ้าเข้าไปในพระนิเวศของพระริมโมนเพื่อจะนมัสการที่นั่นและทรงพิงอยู่ที่มือของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าต้องโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมนเมื่อข้าพเจ้าโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมนนั้นขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยแก่ผู้รับใช้ของท่านในกรณีนี้เอลิชาจึงตอบท่านว่าจงไปโดยสวัสดิภาพเถิดความโลภของเกหาซีแต่เมื่อนาอามานออกไปได้ไม่ไกลนักเกหาซี คนใช้ของเอลิชาคนของพระเจ้าคิดว่าดูสินายของข้าไม่ยอมรับของจากมือของนาอามานคนซีเรียที่นำที่เขานำมาพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดข้าจะวิ่งตามไปเอามาจากเขาบ้างฉันนั้นเกฮาซีจึงตามนาอามานไปและเมื่อนาอามานแลเห็นคนวิ่งตามท่านมาท่านก็ลงจากรถรบต้อนรับเขาและพูดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเขาตอบว่าเรียบร้อยดีนายข้าได้ใช้ข้ามาเรียนชายหนุ่มสองคนในกลุ่มผู้เผยพระวจนะจากแดนเทือกเขาเอฟราอิมมาหาเราโปรดให้เงินพวกเขาสักหนึ่งตะลันและเสื้อเที่ยวงานสักสองชุดและนาอามานกล่าวว่าโปรดรับไปสองตะลันเถิดและท่านก็เชิญชวนเขาและเอาเงินสองตะลันใส่ในสองกระสอบผูกไว้พร้อมกับเสื้อเที่ยวงานสองตัวให้คนใช้สองคนแบกไปเขาก็แบกเดินหน้าเกฮาซีมาเมื่อเขาทั้งหลายมาถึงภูเขาเกฮาซีก็รับจากมือของเขาเอาไปเก็บไว้ในบ้านและให้คนเหล่านั้นกลับไปเขาทั้งสองก็จากไปเกฮาซีก็เข้าไปยืนอยู่ต่อหน้านายของตนและเอลิชาถามว่าเกฮาซีเจ้าไปไหนมาเขาตอบว่าผู้รับใช้ของท่านไม่ได้ไปไหนแต่ท่านกล่าวกับเขาว่าเมื่อชายคนนั้นมาเมื่อชายคนนั้นหันมาจากรถรบต้อนรับเจ้านั้นจิตใจของเราไม่ได้ไปกับเจ้าหรือนี่เป็นเวลาควรที่จะรับเงินเสื้อผ้าสวนมะกอกและสวนองุ่นแกะและวัวและคนใช้ชายหญิงหรือฉะนั้นโรคเรื้อนของนาอามานจะติดอยู่กับเจ้าและเชื้อสายของเจ้าเป็นนิจเจ้าเขาก็ไปจากหน้าท่านและเป็นโรคเรื้อนขาวอย่างหิมะสองพงศ์กษัตริย์บทที่หกการอัศจรรย์ขวานลอยน้ำผู้เผยพระวจนะกล่าวกับเอลิชาว่าดูสิสถานที่ที่พวกเราอยู่กับท่านนั้นก็เล็กเกินไปขอให้พวกเราไปที่แม่น้ำจอร์แดนต่างคนต่างเอาไม้ท่อนหนึ่งมาเพื่อสร้างเป็นที่อาศัยที่นั่นและท่านตอบว่าไปเถอะและคนหนึ่งกล่าวว่าขอท่านโปรดไปกับผู้รับใช้ของท่านด้วยและท่านก็ตอบว่าเราจะไปและท่านก็ไปกับเขาทั้งหลายและเมื่อเขาถึงแม่น้ำจอร์แดนเขาก็ตัดต้นไม้ขณะที่คนหนึ่งกำลังโค่นต้นไม้อยู่ขวานของเขาก็ตกลงไปในน้ำและเขาก็ร้องว่าแย่แล้วนายข้าขวานนั้นข้าขอยืมเขามาและคนของพระเจ้าถามว่าขวานนั้นตกที่ไหนเขาชี้ให้ท่านและท่านก็ตัดไม้อันหนึ่งทิ้งลงไปที่นั่นทำให้ขวานเหล็กนั้นลอยขึ้นมาและท่านบอกว่าหยิบขึ้นมาสิเขาก็เอื้อมมือไปหยิบขึ้นมาคนซีเรียพ่ายแพ้เอลิชาพระราชาแห่งซีเรียรบกับอิสราเอลพระองค์ทรงปรึกษาข้าราชการของพระองค์ว่าเราจะตั้งค่ายของเราที่นั่นแต่คนของพระเจ้าส่งข่าวไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลว่าขอพระองค์ทรงระวังอย่าผ่านมาทางนั้นเพราะคนซีเรียกำลังยกลงไปที่นั่นและพระราชาอิสราเอลก็ทรงใช้ให้ไปยังสถานที่ซึ่งคนของพระเจ้าบอกท่านเคยเตือนพระองค์ดังนี้แหละพระองค์จึงระวังตัวได้ที่นั่นไม่ใช่เพียงครั้งสองครั้งพระทัยของพระราชาแห่งซีเรียก็เดือดดาลเพราะเรื่องนี้จึงเรียกข้าราชการมาตรัสว่าพวกท่านจะไม่บอกเราหรือว่าคนไหนในพวกเราที่อยู่ฝ่ายพระราชาแห่งอิสราเอลข้าราชการคนหนึ่งของพระองค์ทูลว่าข้าแด่พระราชานายของข้าพระบาทไม่มีใครพะยะค่ะแต่เอลิชาผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในอิสราเอลเขาได้ทูลถ้อยคำที่พระองค์ตรัสในห้องบรรทมของพระองค์แก่พระราชาแห่งอิสราเอลพระราชาแห่งซีเรียจึงตรัสว่าจงไปหาดูว่าเขาอยู่ที่ไหนเราจะใช้คนไปจับเขามามีคนทูลพระองค์ว่าดูสิเขาอยู่ในโดธานพระองค์จึงส่งม้ารถรบและกองทัพใหญ่ไปที่นั่นพวกเขาไปกันเวลากลางคืนและล้อมเมืองนั้นไว้เมื่อผู้รับใช้ของพระเจ้าตื่นขึ้นในเวลาเช้าตรู่และออกไปนี่แน่กองทัพพร้อมกับม้าและรถรบก็ล้อมเมืองไว้และคนใช้นั้นบอกท่านว่าแย่แล้วนายข้าเราจะทำอย่างไรดี ท่านตอบว่าอย่ากลัวเลยเพราะฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขาและเอลิชาก็อธิษฐานว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเปิดตาของเขาเพื่อเขาจะได้เห็นพระยาเวห์ทรงเปิดตาของชายหนุ่มคนนั้นและเขาก็มองเห็นและภูเขาเต็มไปด้วยม้าและรถรบเพลิงรอบเอลิชาและเมื่อคนซีเรียลงมารบกับท่านเอลิชาก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์ว่าขอทรงให้คนเหล่านี้ตาบอดและพระองค์จึงทรงให้เขาเหล่านั้นพระองค์จึงทรงให้เขาทั้งหลายตาบอดไปตามคำอธิษฐานของเอลิชาและเอลิชาบอกคนเหล่านั้นว่าไม่ใช่ทางนี้และไม่ใช่เมืองนี้ตามข้ามาและข้าจะพาไปยังคนซึ่งพวกท่านแสวงหาและท่านก็พาเข้าไปยังกรุงสมาเรียมาเข้าไปในกรุงสมาเรียเอลิชาก็ทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเปิดตาของคนเหล่านี้เพื่อเขาจะได้เห็นพระยาเวห์จึงเปิดตาพวกเขาและเขาเห็นและนี่แน่เขามาอยู่กลางกรุงสมาเรียและเมื่อพระราชาแห่งอิสราเอลเห็นพวกเขาจึงตรัสกับเอลิชาว่าบิดาของเราจะให้เราฆ่าเขาเสียหรือจะให้เราฆ่าเขาเสียหรือท่านทูลตอบว่าขอฝ่าพระบาทอย่าทรงประหารเขาเสียฝ่าพระบาทไม่ได้จับคนผู้นี้มาด้วยดาบและธนูและฝ่าพระบาทจะประหารพวกเขาหรือขอทรงจัดอาหารและน้ำให้เขารับประทานและดื่มและปล่อยให้เขาไปหาเจ้านายของเขาเถิดพระองค์จึงจัดการเลี้ยงใหญ่ให้เขาและเมื่อเขาได้กินและดื่มและก็ทรงปล่อยเขาไปและเขาทั้งหลายได้กลับไปหาเจ้านายของตนและพวกซีเรียไม่ได้มาปล้นในแผ่นดินอิสราเอลอีกเลยเบนฮาดัดล้อมกรุงสมาเรียมาภายหลังฮาดัดพระราชาแห่งซีเรียทรงจัดกองทัพทั้งสิ้นของพระองค์และได้เสด็จขึ้นไปล้อมกรุงสมาเรียมีการกันดารอาหารอย่างหนักในสมาเรียขณะเมื่อเขาล้อมหัวลาตัวหนึ่งเขาขายกันเป็นเงินแปดสิบเชเคลและแห้วครึ่งลิตรเป็นเงินห้าเชเคลขณะที่พระราชาแห่งอิสราเอลทรงผ่านไปบนกำแพงมีผู้หญิงคนหนึ่งร้องทูลพระองค์ว่าข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทขอทรงโปรดช่วยเถิดขอทรงช่วยเถิดพระองค์จึงตรัสว่าถ้าพระยาเวห์ไม่ทรงช่วยเจ้าเราจะเอาความช่วยเหลือจากที่ไหนมาให้เจ้าจากลานนวดข้าวหรือจากบ่อย่ำองุ่นหรือแต่พระราชาตรัสถามว่าเจ้ามีเรื่องอะไรนางทูลตอบว่าหญิงคนนี้บอกข้าพระบาทว่าเอาลูกของเจ้ามาให้พวกเรากินวันนี้เถิดและพวกเราจะกินลูกของฉันในวันพรุ่งนี้เราจึงต้มลูกของข้าพระบาทและกินและรุ่งขึ้นข้าพระบาทก็พูดกับนางว่าเอาลูกของเจ้ามาเพื่อพวกเราจะกินกันและนางก็ซ่อนลูกของนางเสียเมื่อพระราชาทรงได้ยินถ้อยคำของหญิงนั้นพระองค์ก็ฉีกฉลองพระองค์กำลังดำเนินอยู่บนกำแพงประชาชนก็มองเห็นและพระองค์ทรงฉลองพระองค์ผ้ากระสอบอยู่แนบเนื้อและองค์ตรัสว่าถ้าศีรษะของเอลิชาบุตรชาฟัตยังอยู่บนบ่าของเขาในวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษเราและยิ่งหนักกว่าเอลิชานั่งอยู่ในบ้านของท่านและพวกผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่ด้วยพระราชาทรงใช้คนจากราชสำนักแต่ก่อนที่ผู้สื่อสารจะมาถึงเอลิชาพูดกับพวกผู้ใหญ่ว่าท่านทั้งหลายเห็นหรือไม่ว่าฆาตกรคนนี้ใช้คนมาเอาศีรษะของเราดูสิเมื่อผู้สื่อสารมาจงปิดประตูและยึดประตูไว้ให้แน่นกันเขาไว้เสียงเท้าของนายของเขาตามเขามาไม่ใช่หรือขณะที่ท่านยังพูดกับเขาทั้งหลายอยู่ดูสิพระราชาเสด็จลงมาหาท่านและตรัสว่าเหตุร้ายนี้มาจากพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะรอคอยพระยาเวห์อีกทำไมพันธสัญญาใหม่ลูกาบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สามสิบหกถึง ห้าสิบสาม พระเยซูปรากฏแก่สาวกขณะที่เขาเหล่านั้นกำลังพูดกันอยู่พระเยซูก็ยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาและกล่าวว่าสันติสุขอยู่กับเจ้าเขาตกใจกลัวคิดว่าเป็นผีพระองค์กล่าวขึ้นว่าทำไมพวกเจ้าจึงกังวลและมีความสงสัยอยู่ในใจดูมือและเท้าของเราสินี่เป็นตัวเราเองแต่ต้องตัวเราดูผีไม่มีเนื้อหนังและกระดูกเหมือนที่เห็นพระองค์กล่าวจบแล้วก็ให้พวกเขาดูมือและเท้าของพระองค์เขาเหล่านั้นก็ยังไม่เชื่อแต่ก็รู้สึกยินดีอีกทั้งประหลาดใจอยู่พระองค์ก็ถามเขาว่าเจ้ามีอะไรรับประทานที่นี่บ้างไหมเขาทั้งหลายให้ปลาย่างชิ้นหนึ่งแก่พระองค์พระองค์ก็รับประทานต่อหน้าพวกเขาพระเยซูกล่าวกับเขาว่าสิ่งที่เราบอกที่เราได้บอกเจ้าไว้ขณะที่เรายังอยู่กับเจ้าก็คือทุกสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับเราในหมวดกฎบัญญัติของโมเสสหมวดผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าและหมวดสดุดีจะเกิดขึ้นสำเร็จตามนั้นแล้วพระองค์ก็ทำให้เขาเหล่านั้นเข้าใจถึงพระคัมภีร์และพระองค์กล่าวว่านี่คือสิ่งที่บันทึกไว้คริสต์จะทนทุกข์ทรมานและฟื้นคืนชีวิตจากความตายในวันที่สามการกลับใจและการยกโทษบาปจะถูกประกาศแก่ชนทุกชาติในพระนามของพระองค์เริ่มจากเมืองเยรูซาเล็มพวกเจ้าเป็นพยานของสิ่งเหล่านี้เรากำลังจะส่งคำมั่นสัญญาซึ่งพระบิดาของเราได้ให้ไว้สำหรับพวกเจ้าจงอยู่ในตัวเมืองจนกว่าเจ้าจะพร้อมด้วยอานุภาพจากเบื้องบนพระองค์นำพวกเขาออกไปยังใกล้เขตหมู่บ้านเบธานีแล้วก็ยกมือขึ้นอำนวยพรให้ขณะที่อำนวยพรพวกเขาพระองค์ก็จากไปและถูกรับขึ้นสู่สวรรค์เขาทั้งหลายนมัสการพระองค์และกลับไปยังเมืองเยรูซาเล็มด้วยความยินดียิ่งและอยู่ที่วิหารเรื่อยไปและสรรเสริญพระเจ้าจบการอ่านประจำวันที่ แปด พฤษภาคม พระเจ้าอวยพรครับ